สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะมาพบกันอีกจากหนึ่งคลิปเนาะสำหรับแนวทางในวันนี้วันอังคารเนาะค่ะตามต่อวันพุธเนาะเข้าไปหลายเซียนกันอยู่ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะในคลิปนี้ก็จะมีของแต้วน้อยค่ะ แต้วน้อยเข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะเพราะมันมีสี่หางเพิ่นเน้นให้หมดเนาะงวดที่ผ่านมา ของแต้วน้อย ของเซียนจิระ เซียนจิระกับเขาตัวเน้นตัวเจาะเข้าตรงๆค่ะสำหรับ05แล้วก็ของแอดเนาะแนวทางของแอดกับเขาที่จับคู่ให้ที่50เนาะค่ะ อาจจะบ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะแล้วก็จะมีแนวทางของเซียนหนุ่มแล้วก็ของเซียนซุ่มเนาะค่ะ ในคลิปนี้มีผู้ใดมานผู้ใดเฮงไปกับเซียนใดดีใจนำค่ะค่าใครตามหลัก FC ที่ตามว่า งวดนี้59บ่59กับ50เนาะพี่ๆ FC ที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามา ดีใจด้วยนะคะ ที่ผ่านเนาะที่ผ่านไปนำกันแอดก็ดีใจเลขแอดเข้า <laughs> เพราะว่าหลุดงวดหลายงวดแล้วก็งวดเว้นงวดนี่ก็ใจวี่ใจวอนอยู่ อยากให้ FC ได้ทุกคน อยากให้ FC มันมาเฮงๆไปนำเนาะในคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนๆเนาะค่ะที่เพิ่นให้มาทุกๆท่านทุกๆสำนักที่ให้แนวทางดีๆมากราบขอบพระคุณหลายๆเลขมีเข้าไม่หลุดเนาะเราก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับถ้าแนวทางบ่เข้าบ่ปังเลขทุกตัวย้ำเตือนทุกครั้งเสมอเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเช่นเคยหามาตามต่อแนวทางต่องวดเนาะค่ะเพิ่นให้มาแล้ว เมื่อวานนี้ทั้งลาวทั้งไทยเนาะจัดหนักจัดเต็มกัน ผู้ใดอาจจะเจ็บจากไทย ให้พี่ลาวมาปลอบใจเนาะเมื่อคืนนี้ดีใจด้วยนะคะ ถ้าใครหมานเฮงปังๆต่องวดของแต้วน้อยนะคะ เข้าที่ตัวเน้นตัวเจาะที่50เนาะอาจจะออกเป็นตัวกลับ เลข3ตัวเพิ่นก็ให้มาเน้นๆอยู่แล้วเนาะ305บ่หลายหาง305ถ้าตัดเล่น0550นี่ดีใจด้วยสำหรับผู้ใดที่เป็น FC แฟนคลับของแต้วน้อย มาตามต่อค่ะต่องวดให้มาแล้วค่ะ งวดนี้ไม่หลายหางเหมือนเดิมเลข2ตัวเลขเด่น2ตัวเนาะมี8กับ0ค่ะ เด่นที่8กับ0ค่ะ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างของแต้วน้อย2ตัวให้ที่80 30แล้วก็เบิ้ล88กับ00เนาะเลข3ตัวให้ที่080 803ค่ะ2ตัวเน้นที่80กับ30ค่ะ ของแต้วน้อยแคปหน้าจอถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบอยากลอง ตามแต้วน้อยอีกทีหนึ่ง FC แฟนคลับของเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เพิ่งมาใหม่เนาะ ถือว่าเป็นน้องใหม่กว่าหมู่อยู่ ก็ได้มาหลายเดือนแล้วค่ะ 2-3 เดือนว่าที่ให้มาเนาะ แนวทาง ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่กว่าหมู่อยู่เนาะ แคปหน้าจอ มาต่อที่ของเซียนจิระค่ะ เจ้าพ่อเด่นเม็ดเดียวหางเดียวตั้งแต่เริ่มแรก ช่วงเริ่มแรก เริ่มต้นที่ให้มากะเดินดีตลอดเนาะ อาจจะมีหลุดบ้าง อาจจะงวดต่องวด มีเข้ามีหลุดเนาะ งวดนี้เข้าแท้ๆ แน่นอน เต็มๆ เม็ดเดียวหางเดียว สำหรับตัวเน้นตัวเจาะเนาะ เด่นที่ 0 เข้าที่ 05 ตรงๆ ค่ะ ของเซียนจิระ เสียดายเลขสามตัวเนาะ เกือบมา เกือบมา เกือบมาแต่ไม่มาเนาะ แต่ว่าเลขสองตัวมาเนาะค่ะ ตามต่อแนวทางค่ะ ของเซียนจิระที่ให้มา ไม่มีกัก ไม่มีรีรอเนาะค่ะ ถ้าแอดอัดไว้ อัดทัน สำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ของเซียนจิระให้เด่นที่ 2 ตัวเดียวหางเดียวเหมือนเดิมค่ะ สองตัวให้ที่ 21 24 25 28 เน้นที่ 21 กับ 24 ค่ะ เบิ้ลที่ 22 สามตัวให้ที่ 121 124 เน้นที่ 121 กับ 124 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ะ ของเซียนจิระเนาะ เน้นอีกครั้งเนาะค่ะ ย้ำอีกครั้ง เด่นที่ 2 ค่ะ สองตัวเน้นที่ 21 กับ 24 เนาะค่ะ สามตัวให้ที่ 121 กับ 124 เนาะ อาจจะมีเสียงเล็ดลอดแหน่ ยามมื้อเช้าอาจสิวุ่นวายพายเซกัน <laughs> ผู้หนึ่งออก ผู้หนึ่งสิเข้า ยามมื้อเช้า ไปท่งไปท่า ไปเฮ็ดงาน เร่งรีบจัดสรรหาแนวอยากแนวกินสู่กันตอนเช้า อาจจะวุ่นวายพายเซแหน่จักหน่อย ตามต่อค่ะของแอด มีไผหมานไปเฮงไปปังไปกับแอดบ่ มีใครตามไหม พอตามบ่เข้า พอบ่ตามเข้า แม่นบ่ค่ะ ดีใจด้วยถ้าใครที่ตามแล้วผ่านเนาะ ของแอดกะเข้าที่ตัวเด่น 5 หางเดียว แล้วก็จับคู่เนาะค่ะ อาจจะบ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะ จับคู่ให้ที่ 50 เนาะค่ะ หมานเฮงปังกันกะดีใจนำค่ะ สำหรับใครที่ได้ มาตามต่อค่ะของแอด งวดนี้ให้เด่นที่ 4 ค่ะ 5 แล้วก็มา 4 เนาะ 4 อาจจะออกไปแล้ว แต่ว่าสูตรนี้มาแบบนี้เนาะค่ะ สูตรนี้มาตามนี้ สำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างค่ะ ผู้ใดมัก 4 กับแอดกับไปค่ะ ตามต่อ สายเด่นวิ่งบนล่างเด่นที่ 4 ค่ะ สองตัวให้ที่ 43 47 40 46 เน้นที่ 43 กับ 40 ค่ะ เบิ้ลที่ 44 สามตัวให้ที่ 343 340 ค่ะ เน้นทั้งสองหางเนาะ สำหรับเลขสามตัวกับตัวเน้น แนวทางล็อกกิ๊กเนาะค่ะ แคปหน้าจอเด่นที่ 4 แอดเน้นให้ที่ 43 กับ 40 ต่อที่ของเซียนหนุ่มค่ะ เลขเด่นยังบ่หลุดเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าตัวเด่นทั้งสองตัว งวดนี้เด่นก็มา แต่ว่าจับคู่ไปบ่ฮอดเนาะ ให้ 31 ออก 41 แนวทางของเซียนหนุ่ม เขาเด่นที่ 0 แล้วก็ 1 เนาะค่ะ เลขเด่นมาสองตัวสองงวดติดแล้วเนาะ ตามต่อค่ะ แนวทางสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้เซียนหนุ่มให้ 4 กับ 5 ค่ะ สองตัวให้ที่ 45 46 56 58 เน้นที่ 45 กับ 58 ค่ะ เบิ้ลที่ 44 กับ 55 สามตัวให้ที่ อ้าว เซียนหนุ่มบ่ได้ให้สามตัวบ่นี่ แอดก็เบิ่งพ่อใหญ่หนุ่มนี่ตั้งบ่ให้หรือจั่งใดน้อ หรือมันลืมเขียนพ่อใหญ่หนุ่ม อ่ะ งวดนี้เอาแต่เลขสองตัวไปเนาะ กับเลขเบิ้ล เลขเบิ้ลสองตัว แล้วก็เลขจับคู่ตัวเน้นให้ เลขสามตัวเพิ่นบ่ให้มา พ่อใหญ่หนุ่มฟ้าวหลาย ฟ้าวแนวทาง ฟ้าวไปต่อทางหน้า <laughs> ไปเบิ่งไฮ่เบิ่งนา สายวิ่งรูดเนาะ เด่นที่ 4 กับ 5 ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เด่นที่ 4 กับ 5 สองตัวให้ที่ 45 กับ 58 ขนาดเจ้าของเขียนอยู่ก็ยังบ่ได้เบิ่งนี่นะ บ่ได้ทักเพิ่น ต่อตั้งบ่ให้บ่ อ่ะ แคปหน้าจอของเซียนหนุ่ม มาต่อที่ของเซียนซุมค่ะ ของเซียนซุมหลุดเนาะค่ะ บ่เข้า ต้องขอโทษขออภัยสำหรับแนวทาง เลขสองตัว เลขตัวเด่นเนาะ ไปต่อและตามใหม่ค่ะ บ่รอช้า บ่รีรอกับตัวเลขแนวทาง งวดนี้สายวิ่งรูดเด่นบนล่างของเซียนซุมให้เด่น 2 กับ 3 ค่ะ สองตัวให้ที่ 25 26 53 63 เน้นที่ 25 กับ 63 ค่ะ เบิ้ลที่ 22 กับ 33 สามตัวให้ที่ 423 425 แล้วก็ 462 463 ค่ะ เน้นที่ 425 กับ 463 ค่ะ แนวทางเลขสามตัวกับตัวเน้นสองหางเนาะ อ่ะ ของเซียนซุมอาจจะไปเร็วเว้าเร็วแน่ แคปหน้าจอเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากทุกๆเซียนทุกๆสำนัก แล้วก็ FC แฟนคลับ บ่ว่าจะเป็น FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เข้ามาติดตาม กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่เปิดใจรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางเนาะค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ